หัวแปลงสว่านตัดโลหะอเนกประสงค์ เพียงเสียบหัวต่อเข้ากับสว่านมือ ก็ใช้งานได้เลย การออกแบบพิเศษทำให้สามารถตัดได้อย่างอิสระ หัวตัดสามารถปรับได้ สามร้อยหกสิบ องศา ทำให้เราสามารถตัดชิ้นงานได้ทุกทิศทาง และมุมที่เราต้องการ เหมาะสำหรับงานตัดแผ่นเหล็ก โลหะบาง อลูมิเนียม พลาสติก สแตนเลส อะคริลิก เมทัลชีท สนใจกดที่ตะกร้า หรือไบโอหน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ